เฮ้ยปิดชื่อว่ะ ปิดชื่อว่ะ ปิดชื่อว่ะ
ไปทำทรง
เฮ้ยปิดชื่อไหมอ่ะปิดชื่อไหมอ่ะไอ้ควาย
เหี้ย ทำทรง GM GM พ่อ
ปิดชื่อไหมไอ้ควายแอคเสียงไหมอ่ะ
ไป
กลัวอะไรอ่ะ เอาเงียบปากไหมอ่ะ เอาเงียบปากไหมอ่ะ
คุยอะไรกดไป
เงียบปากไหมอ่ะเปิดชื่อดิ โอ้
คือมึงกลัวใช่ปะ
เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะเฮ้ยกลัวอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะกลัวใช่ปะอะไรอ่ะ กลัวใช่ปะ คืออะไรอ่ะ คิวเฮาเด็กช่ำยิงดักเกิดปะเนี่ยซ้อมบ่อยปะเนี่ยคิวเฮาอ่ะ เปิดชื่อดิเปิดชื่อดิเดี๋ยวกด เดี๋ยวมันไม่สนุกนะเวลาไปแคปลงเวลาไปแคปไปแอคเวลาชนะผมอะเดี๋ยวมันไม่สนุกนะเปิดชื่อดิ กลัวอะไรอ่ะ
คือมึงกลัวเหรอที่มึงไม่กดอ่ะคือมึงกลัวใช่ปะ
โอ้ย กลัวเหรอมึงไม่กดมึงปิดปากพูดทำไมอ่ะ มึงปิดปากพูดทำไม มึงกลัวเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวมึงมันไม่เท่นะเว้ยปิดชื่ออ่ะ เฮ้ยมึงได้ยินปะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยผมสู้ไม่ได้แน่เลยว่ะ เทพโลคัสปะเนี่ย เฮ้ยผมไม่เซียนนะผมบอกก่อนนะผมไม่เก่ง1-1นะ ผมแพ้แล้วก็คือเรียบร้อยเลยนะ เฮ้ยไม่เล่น LMG ว่ะ
UAV recon ready for deployment.
มึงเก่งแค่ป่ะ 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 ปืนกลเหรอเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เก่งแค่ป่ะ
โอ้ มึงเก่งไงบ้า โอ้ โอ้สิบอตัวละพันป่ะ ตัวละพันป่ะ ตัวละพันป่ะนี่กูได้ไป400,000เลยวะเนี่ยถ้ากูยิงอ่ะ โอ้ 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 โอ้เจ็บจุงเบย โอ้ โอ้เจ็บจุงเบย แต่กูฟินิชบุ๊ใส่แบกด้วยไอ้สัตว์คอยดู ไอ้ได้ตกใจ ไอ้เหี้ยตกใจนะไอ้เหี้ยไม่ใส่หูฟัง ไอ้เหี้ยตกใจนะ ไอ้เหี้ยสะดุ้งแล้วนะ ว้า มึงกลัวหรือเปล่ามึงกลัวหรือเปล่า มึงกลัวหรือเปล่า มึงกลัวหรือเปล่า อุ้ยขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยของขึ้นแล้วนะมือสั่นแล้วนะ ไอ้เหี้ยมือสั่นแล้วนะ โอ้ ท้อไอ้เหี้ยท้อ ท้อ ท้อ ไอ้เหี้ยท้อไอ้เหี้ยท้อ เหี้ยท้อเหี้ย มากูจะยิงไม่ให้เกิดเลยมา อุ้ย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 โดนแบนแล้วนะโดนแบนแล้วนะ โดนแบนแล้วนะ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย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 พี่ใจเย็นพี่โดดเป็นจิงโจ้เลยพี่ฮัลโหล
We're almost there. Keep it up.
พี่โดดเป็นจิงโจ้เลยพี่โห พี่โดดเป็นจิงโจ้เลยนะ โอ้พี่โดดเป็นจิงโจ้เลยนะพี่นะ โอ้พี่ โอ้พี่เก่งเกินพี่ชาย พี่ เฮ้ยพี่ อยู่นี่พี่ผมอยู่นี่พี่ฮัลโหล พี่ไม่ได้เล่นเลยพี่นอนไหมพี่ไม่นอนไหมพี่ง่วงเหรอ โอ้ โอ้พี่ ไหวไหมเนี่ย พี่ไหวบอกผมนะ พี่ เฮียมึงเก่งแล้ววะเฮ้ยมึงเก่งแล้ววะ เฮียกูก็พอตัวอยู่มาดิ เฮ้ยเฮียทำไงดีวะไอ้สัสเดี๋ยวก่อนทำไงดีวะ วุ่นละงานเนี้ย เฮียท้อเฮียโดนเงี้ยท้อ อุ้ยแอบแล้วแอบแล้วไอ้เหี้ยแอบแล้ว แอบแล้ว เออ เออ โอ้ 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 โอ้เมื่อไหร่จะจบเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ช่วยด้วยครับสู้ไม่ได้ครับ ช่วยด้วยครับสู้ไม่ได้ครับโอ้ โอ้ อ๋อ เฮ้ยเปิดโปรไว้แล้วเปิดโปรไว้แล้ว <laughs>
Winning this one.
วัดเปล่าวัดเปล่า วัดเปล่า เออ เออลูกบอล ทำไมมาท้าไม่รู้ดิเฮียเขาอยากลองมั้ง ผมใช้กาลิวครับ เฮ้ย เขาจริงหรือเปล่าเขาจริงหรือเปล่า เฮียเขาจริงแล้วนะเขาจริงแล้วนะทุกคน เขาวิ่งดักซ้ายขวาเลยนะตอนเนี้ย โดดไปจิงโจ้เลยนะ โดดไปจิงโจ้เลยนะ อยู่นี่ไอ้หนู มากูจะจบภายใน30วิมา กูจะจบภายใน30วิมา มา กูจบภายใน30วิมา ขัวเปล่าตัวพันว่าเก็บตังค์ไปกินข้าวได้น้อง เป็นไงครับไอ้ควายเป็นไงครับ ไอ้ควายเป็นไงครับไอ้ควายไอ้ควายเป็นไงครับวุ่นเลยสินี้ว้าวุ่นเลยสิเจอของจริงเขาให้ลำบากเลยสิ เฮ้ย เป็นอะไรหรอ ก็ขอให้โชคดีเลยกับการเล่นเกม Call of Duty Mobile นะครับ ไอเราก็นึกว่าของแท้ไอเหี้ยแม่งของเก๋ไอสัตว์ <laughs> เออ